ผมนายพันศักดิ์ซาบุ ในฐานะกรรมการของชมรมสื่อมวลชนเพื่อประชาธิปไตย จะแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบอย่างนี้ครับคุณฟังพี่น้องครับ หลังจากนี้ เราได้ออกแถลงการไปแล้วฉบับที่ 1
กำลังแถลงการอยู่แล้วก็สื่อ พวกพี่ชัดนะ
นะครับกำหนดการหลังจากนี้ไปเนี่ยนะเราจะเดินทางไปยื่นหนังสือ ถึงกรรมาธิการ การกฎหมายและยุติธรรม และสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร หลังจากนี้นะหลังจากจบแถลงข่าวเราจะไปที่นั่นกัน ก็เชิญพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็จะแถลงที่สภาอีกครั้งหนึ่ง
สถานี
ในส่วนของการไปแจ้งความ ร้องทุกข์กล่าวโทษพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ไปปฏิบัติการเมื่อวานนี้
ดีครับเดี๋ยว
ซึ่ง เป็นการไปปฏิบัติการเยี่ยมกองโจร
ครับผม
นะครับเดี๋ยวให้ดูภาพเป็นไงดูภาพครับ
โอ้โห
นี่ คือเยี่ยมกองโจรนะแต่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ นะเป็นที่ตำรวจนครบาลนะช่วยกันชูหน่อยฮะนี่จากคลื่นของรวมใจไทย นะครับ
โอ้โหนี่ถ่ายรูปไปหมดแล้ว
ช่วยกันถือหน่อยฮะ อันนี้คลื่น 102.75 นะครับ
โอ้นอนเฝ้า
แต่เผอิญว่า สถานีเราไม่มีคนอยู่ครับฟ้าผ่า เดี๋ยวส่วนรายละเอียดผมให้พอ นะครับนี้สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าเป็นการคุกคามสื่อของภาคประชาชนอย่างแท้จริง นะครับนี่เป็นการสั่งโดย นะเป็นการสั่งโดยฝ่ายความมั่นคงซึ่งนั่นหมายถึงนายสุเทพเทือกสุบรรณ เพราะคุณจตุพรบอกแล้วใช่ไหมครับว่ามีการอนุมัติงบ 8,900 กว่าล้านบาทใช่ไหมครับ ได้งบปุ๊บปฏิบัติการปั๊บ โดยรับลูกโดยวิเชียร ทศโพสี นะครับผมมีหนังสือของกทช.ส่งไปยัง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับโดยอ้างว่า ให้ไปดำเนินการ จับกุมและกล่าวโทษ นะครับสถานีวิทยุกระจายเสียงชุมชนที่มิได้แจ้งความประสงค์ ไว้กับกทช.
แดงสว่างอยู่นี่
พี่น้องเชื่อไหมครับว่าเขากล่าวโทษอย่างนี้เนี่ย
อยู่นี่ทั้งหมด
แต่ปรากฏว่าไปจับกุม นะไปจับกุมผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับกทช.นะเดี๋ยวผมจะให้เขาออกมาแสดงตัวนิดหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้ส่วนของกับผมเองก็ลงทะเบียนไว้ถูกต้อง หมายความว่าได้รับอนุญาตให้ออกอากาศชั่วคราวไปพลางก่อนนะครับ300 วัน ซึ่งต่อมาแล้ว2 ครั้งก็คือ2 ปี นะครับ แต่ก็ยังถูก กลุ่มกองโจรเหล่านี้ยกเครื่องส่งไปอยู่ ใช่ไหมครับพี่น้องครับอย่างนี้เป็นการคุกคามใช่ไหมครับ ขอบอกไปพี่น้องสื่อมวลชนกระแสหลักทุกท่านด้วยนะครับขอความเป็นธรรมด้วยนะหลังจากนี้นะครับ อันนี้คือเขาดำเนินคดีเนี่ยไม่ตรงกับข้อกล่าวหาที่กรชเขาให้ดำเนินการไปเขาดำเนินคดีมีและครอบครองอุปกรณ์โทรคมนาคมโดยไม่รับอนุญาตแต่ใบที่ให้มาเนี่ยเหมือนเศษกระดาษครับพี่น้องครับ นะฮะขอคืนใหม่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เราจะไป ฟังประสบการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ เป็นท่านสุดท้ายในวันนี้ เป็นผู้บริหารคลื่นนะครับ ที่อยู่ที่ลาดพร้าววังหินซอย 8 ชื่อคลื่นอาจจะโชคไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ชื่อคลื่นวิทยุรวมใจไทยบังเอิญว่าชื่อรวมใจไทย ถ้าเกิดชื่อภูมิใจไทยก็อาจจะรอดนะครับ อันนี้ FM 105.75 นะครับ สถานการณ์เป็นยังไงนะครับ เชิญครับ
เออหญิง นักเลงประชาธิปไตย
ค่ะขอบคุณพี่ป้านาอาทุกๆท่านเลยนะคะเมื่อวาน ก็ต้องขอขอบคุณเอเชียอัปเดตนะคะที่วิ่งตัววิ่งให้พี่เล็กก็อยู่ในสถานการณ์ที่คับขันมากเพราะว่าตำรวจเนี่ยเขาประกบตัวถ้าพี่เล็กไม่แยกตัวออกมาวันนี้ก็คงยังไม่ได้มาด้วยซ้ำไปนะคะพอดีเราเองเนี่ยก็มีพี่ป้านาอาเนี่ยให้กำลังใจโทรมาจากทางต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างเราเองเนี่ย เรียกว่าเราอยู่บนกฎหมายแห่งความถูกต้องเพิ่งไปต่อ สัญญามานะคะเพิ่ง20 กว่าชั่วโมงเองนะคะก็ไม่ทราบว่ามันจะเกิดเหตุแบบนี้เราก็เปิดประตูแบบปกตินะคะยังอยู่แบบทางการแบบปกติแต่ตอนที่เขามาตรวจเนี่ยนะคะก็เรียกว่าเราเองเนี่ยเปิดประตูให้เลยแล้วก็ไปขายห้องส่งให้ด้วยด้วยความจริงใจสำหรับคนเสื้อแดงมันมีแต่ความจริงใจค่ะเราไม่คิดว่ากฎหมายบ้านเมืองของเราเนี่ยมันจะพิการนะคะเพราะว่ากฎหมายของเราเนี่ยเราก็ไปต่ออายุสัญญามาเพิ่งจะผ่านมา20 กว่าชั่วโมงนะคะแต่เขาก็ยึดไปหมดเลยไม่เหลืออะไรเลยนะคะค่ะพอดีพี่เล็กเองก็ปลีกตัวมาได้วันนี้ก็ขอเท่านี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ
ครับสวัสดีครับ พี่น้องคนเสื้อแดง ครับ นี้นะครับ นะครับก็ครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ผมถูกดำเนินคดีนะครับทั้งที่ผมไม่ผิดนะขึ้นกับผมนะผมบุญเลิศนะมาเป็นตัวแทนของสถานีวิทยุ FM 97.25 เมกะเฮิรตซ์วิทยุของเสียงประชาชนเพื่อความรู้เชิดชูคุณธรรมครับผมต่อสู้นี่ผมอดทนไม่ได้ที่กระบวนการมันไม่ยุติธรรมเราต้องการ ผมต้องการความยุติธรรมเท่านั้นนะครับ ก็ผมอยากสรุปว่าที่ผมอยู่ในเหตุการณ์นั้นโอ้ขอขอบคุณคุณเสื้อแดงเฉพาะคนปากน้ำบางนาพระโขนงและเขตพื้นที่ใกล้เคียงมากันเยอะนะทั้งที่ว่าเราไม่ได้ปิดถนนเลยนะ เชื่อไหมว่าคือเราก็รู้กฎหมายการปลุกยั่วยุปลุกระดมมันไม่ถูกต้องนะเวลากระชับนะผมขอพูดว่าผมถูกดำเนินอยู่ในห้องขังนะครับเป็นเวลา 20 นาทีและอยู่ในสน.ตำรวจถึง 6 ชั่วโมงกว่านะครับตั้งแต่ 3 โมงเย็นถึงร่วม 4 ทุ่มนะครับแต่ไม่เป็นไรผมก็สู้และอยากสรุปสั้นๆนะครับเนื่องจากเวลาจำกัดนะครับเหตุการณ์เมื่อวานนี้อยากจะบอกทุกๆคนสั้นๆว่า คุมขังได้แต่ตัว แต่หัวใจอิสระเสรีชน แห่งความยุติธรรม คุมขังไม่ได้นะครับไม่ใช่เพียงแต่ผมคนเดียวรวมถึงคนเสื้อแดงทุกคนครับ
ขนาดสถานีวิทยุเขามีเอกสารแสดงสิทธิ์ทดลองออกอากาศก็ไปจับเขา นี่แหละคือความอยุติธรรมความเป็นสองมาตรฐานของประเทศพาราณสีณเวลานี้นะครับ หลังจากนี้ครับเราเสร็จจากการแถลงข่าว นะพวกเราจะไปที่สภาไปยื่นกันมาที่การกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนไปดำเนินการกับพวกเรียกว่าโจรในเครื่องแบบเหล่านี้ และสุดท้ายนะครับ ผมขอให้ประชาธิปไตยจงเจริญ เผด็จการและระบอบอำมาตย์จงพินาศครับพี่น้อง ขอบพระคุณสื่อมวลชนนะครับขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับด้วยความเคารพนะครับวันนี้ให้เกียรติอย่างสูงกับพวกเราครับชมรมสื่อมวลชนเพื่อประชาธิปไตยครับขอบพระคุณครับ ถือโอกาส ประชาสัมพันธ์ในตอนท้ายนะครับเนื่องจากเห็นว่าพี่น้องเนี่ยก็เดินทางเข้าออฟฟิศของตัวเองนะครับบางคนจะเห็นที่นี่เป็นสำนักงานนะครับมาทุกวันตอกบัตรทุกวันนะฮะ เราก็มีคอนเสิร์ตนะครับเชื่อด้วยใจคนไทยไม่ทิ้งกันวันศุกร์นี้นะครับ29ศุกร์29 เมษายนตั้งแต่ 13 นาฬิกาเป็นต้นไปมาตบเท้าให้กำลังใจกันนะครับที่คอนเวนชั่นฮอลล์ชั้น 6 มาไม่มาครับมาไหมฮะ มาพบกันนะครับขอบคุณครับ